ในชีวิตของคนเรา มักจะมีทั้งความสุขและความทุกข์ผสมกันนะคะ
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีบทความสั้นๆเกี่ยวกับความสุขและความทุกข์มาฝากกันค่ะ สุขใจก็ผ่านไปหนึ่งวัน ทุกข์ใจก็ผ่านไปหนึ่งวัน ขรุขระหรือราบรื่นก็ผ่านไปหนึ่งวัน หัวเราะหรือร้องไห้ก็ผ่านไปหนึ่งวัน ผ่านได้หรือผ่านไม่ได้ไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อม แต่อยู่ที่สภาพจิต ยกจิตเหนือทุกข์ ทุกสภาพก็ผ่านได้ค่ะ เส้นทางที่อยู่ใต้เท้าเรา ไม่จำเป็นต้องเดินไป ดูสีหน้าของคนอื่นไป ความสุขที่อยู่ในมือเรา ไม่จำเป็นต้องอาศัยสายตาใครยืนยันว่านั่นคือความสุข สองความผิดพลาดอันใหญ่ อันใหญ่หลวงในชีวิตคนเรา หนึ่ง ใช้ชีวิตให้คนอื่นดู สอง ดูคนอื่นใช้ชีวิต มาฟังเรื่องสั้นๆ ทองพูดกับดินว่า เธอนี่ดูไม่สง่างามราศีเอาเสียเลย ดูฉันสิ สว่างไสว ใครๆก็ต้องการ เธอมีค่าเท่าฉันไหม ดินส่ายหัวแล้วพูดขึ้นว่า แต่ฉันให้กำเนิดดอกไม้ ให้กำเนิดผลไม้ ให้กำเนิดหญ้า ให้กำเนิดต้นไม้ให้กำเนิดสรรพสิ่ง เธอ เธอทำอย่างฉันได้ไหม ทองได้ฟังจึงนิ่งเงียบ ความหมายของชีวิตไม่อยู่ที่มีค่าแค่ไหน แต่ แต่อยู่ที่สร้างคุณค่าให้ก่อเกิดได้มากแค่ไหน สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast